อียิปต์ปะทะไทย วิเคราะห์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด ปี สาวไทยฟอร์มสด ฉะมัมมี่ วอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันสิบสาม Women ยู ยี่สิบเอ็ด ปี World Championship สองพันสิบสาม นะครับ ทีมชาติอียิปต์พบกับทีมชาติไทยของเราณเมืองเลออน และเมืองอาวากาสกาลิเตส ที่ประเทศเม็กซิโก ในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ โดยสาวไทยของเราอยู่ในกลุ่ม เอ นะฮะ ร่วมสายกับญี่ปุ่น อียิปต์ และเจ้าภาพเม็กซิโก ซึ่งเป็นสายที่หนักเอาการ โดยภารกิจรอบแรกก็คือติดอันดับหนึ่งและอันดับที่สองของกลุ่มให้ได้ เพื่อผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไป และเรียงรายชื่อกลุ่ม เอ ก็ถือว่าประมาทไม่ได้เลย สาวอียิปต์ระดับเยาวชนเป็นแชมป์แอฟริกัน ยู ยี่สิบ ปีแชมเปี้ยนชิพมาแล้ว แปด สมัยติดต่อกัน แม้คู่ต่อสู้โซนนั้นไม่ได้แข็งนัก แต่ต้องให้เครดิตว่าเขาคือทีมที่เก่งของแอฟริกา ส่วนเม็กซิโกก็ได้ความเป็นเจ้าภาพ ชุดใหญ่ระดับเล่น Challenger Cup รอบสุดท้ายครั้งล่าสุด ก็ถือว่าวงการวอลเลย์บอลของพวกเขากำลังพัฒนาขึ้นอย่างน่ากลัว โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันสิบสาม ทีมชาติอียิปต์พบกับทีมชาติไทย ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ ตามเวลาประเทศไทย หกโมงเช้า ซึ่งเป็นเช้าตรู่นะครับ ก่อนไปทำงานดูสักนิดหนึ่ง และเชียร์ทีมชาติไทยของเรา ซึ่งจะเป็นแมตช์ท้าทายของสาวไทยอีกหนึ่งนัด เรามาดูความพร้อมของสองทีมนะครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามบทวิเคราะห์กันเลยครับ เริ่มต้นความพร้อมของทีมชาติอียิปต์ สาวมัมมี่ชุดนี้คล้ายของเรานะครับ คือใช้ผู้เล่นแยกจากชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า ปี ที่จบอันดับที่ สิบหก ดันขึ้นสู่ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปี เพียงคนเดียวก็คือ ฟารานเอสนาวี หัวเสาดาวรุ่งตัวท็อปสกอร์ในวัย สิบเจ็ด ปี ชุดนี้ของอียิปต์มีจุดเด่นเรื่องรูปร่างหลายคนที่เด่นๆ มีทั้งซามามามุส สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร มาลัสอับบาลาซิล สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร และฟาริดา เฮซาม เฮลนาดี สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร คือพวกตำแหน่งพวกหัวเสาบอลเร็วนี่สูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ อัพกันทั้งนั้นเลยนะฮะ สไตล์การเล่นได้ลูกแข็งแกร่ง แต่เรื่องเทคนิคกับความคล่องตัว เช่นเจอลูกหยอดแม่นๆ หรือโดนเข้าทำเร็วๆ ด้วยลูกสวด แอบกระซิบมาว่ายังมีจุดอ่อนนะฮะ น่าจะเป็นช่องให้เราได้โจมตีตลอดทั้งเกม โดยคาดการณ์ผู้เล่นทีมชุดแรกของทีมชาติอียิปต์มีหนึ่งนี้ มาเรียมบากา เซตเตอร์ ฟารันเอลส์เฮนาวี ซาสเอลฟากี นูสอาลี ซามามามุส นาดา มอร์แกนส์ และ ฮาบิบาซาตาลิโบโล ต่อไปเรามาดูความพร้อมของทีมชาติไทย ทีมชาติไทยชุดนี้นะครับนำมาโดยโค้ชเอ็มว่าที่ร้อยตรีธนกฤษอินเลี้ยง โดยนำทัพ สิบสอง สาวไทยที่ชื่อชั้นแต่ละคนไม่ธรรมดานะครับ แฟนวอลเลย์บอลร้องอู้หูกันได้เลยทีเดียว จะว่าเป็นดาวรุ่งเกรดเอของเราเท่านั้นนำทัพมาโดยน้องหยก อาชิริยพรกำใจบุญ น้องไอมี่พิญญดาโตพ่อ น้องบิวศิริวรรณดีแก้ว น้องเนย สุชนันท์นั่นอุดร รวมถึงน้องเฟิร์น วริศลาศรีทาเลิศ ที่ขยับจาก ยู สิบเก้า ปีที่จบไปหมาดๆข้ามรุ่นมาสู่ทีมชุดนี้ด้วย คือจับตำแหน่งไหนก็ไม่ธรรมดาเลยครับ หลายคนเคยลงเล่นในระดับเยาวชนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว มีหลายคนที่พวกเราเห็นฟอร์มการเล่นของน้องๆ อย่างเช่นน้องกีตาร์วารุณีการัมบอลเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรก็ติดมาด้วย จัดเป็นทีมที่มีคุณภาพ น่าจับตามองชุดหนึ่งของปีนี้เลยทีเดียว โดยการผู้เล่นทีมชุดแรกของทีมชาติไทยของเราประกอบไปด้วย อิสรา ดุลไทยสงฆ์เซตเตอร์ วริศลาศรีทาเลิศ พิญญดาโตพ่อ อชิริยพร กำใจบุญ สุชานันท์นั่นอุดร นันทิการธัญภู และปริตาทองคำลิโบโล บทวิเคราะห์ ผลงานวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทั้งชายและทีมหญิงของเราถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอยู่ สิบเก้า ปีที่สร้างผลงานยอดเยี่ยมในศึกชิงแชมป์โลกแบบกระหึ่มโลกดังไปทั่วโลก น่าจะส่งความมั่นใจและความคึกคักมาสู่ผู้เล่นชุดนี้ ซึ่งชื่อชั้นและความสามารถก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเหมือนสร้างจุดที่เรียกได้ว่าน้องทำได้พี่ก็ทำได้ คู่ต่อสู้รอบแรกมองว่าสาวไทยผ่านได้หมดเลยนะครับ น่าจะมีโจทย์ยากเพียงแค่การวัดแชมป์กลุ่มกับทีมชาติญี่ปุ่นเท่านั้น ฟันธงสาวมัมมี่ยังไม่ใช่คู่ต่อกรของทีมชาติไทย ผลการแข่งขันทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอียิปต์ไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับ โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันสิบสาม ทีมชาติอียิปต์พบกับทีมชาติไทยจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ ตามเวลาประเทศไทย หกโมงเช้านะครับ อย่าลืมติดตามนะฮะ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่องนี้ไว้นะครับ รับรองไม่พลาดแน่นอนไฮไลท์